พูดถึงการร่วมงานกับ วี วิโอเลต หน่อยได้ค่ะว่าพูดถึงการร่วมงานกับ วี วิโอเลต หน่อยค่ะ
อ่าวิพี่วีน่ารักมาก บอกว่าแบบ อย่างที่บอกตอนเวทีนะคือตอนที่ผม เจอพี่วีในเซตครั้งแรกอ่ะคือตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาเป็นพี่ที่เราแบบฟังเพลงเขาตลอดเลยแล้วแบบ เห็นแต่เห็นแต่เขาในแบบตั้งแต่ The Voice เราไม่เคยคิดว่าแบบเออเราจะได้มาร่วมงานกับเขาดังนั้นพอเข้าฉากพอเข้าเซตเนี่ยก็ตอนแรกก็รู้สึกเกร็งมากแต่พี่เขา friendly มากพี่เขาช่วยแบบ พยายามแบบเล่นกับเราแบบต่อมุกกับเราด้วยช่วยเราผ่อนคลายขึ้นแล้วด้วยแบบเอ่อด้วย บริบทของ เอ็ม วี นี้เนาะมันต้องแบบมีความแบบก็โยนนิดหน่อยเราก็แบบโอ้ พี่เขาโตกว่าเราเยอะเลยเราก็เอ่อตื่นเต้นมากครับแต่ว่าพอทำงานเนี่ยพี่เขาพี่เขาน่ารักมากแล้วช่วยเราเยอะมากครับ
ตอนที่ก่อนจะเจอเนี้ยเราคิดไว้ว่าแบบพี่เขาเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วตอนนี้ก่อนที่เจอก็จะมี image เขาจากหนังเรื่อง One for the Road เพราะมันเป็นหนึ่งในหนังที่เราชอบมากแล้วมี image ของความแบบ ความแบบ โตมากๆความเป็นแบบผู้ใหญ่มากๆความ mature มากๆแต่พอมาเจอพี่เขาตัวจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขา friendly กว่าแบบกว่า character นั้นเนาะไม่ใช่ในจอนะแต่กว่า character นั้นที่เขาเล่นออกมามากก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้เยอะแล้วก็ ทำให้ ตัว เอ็ม วี เนี่ยก็มีแบบมีเคมีหรือว่ามี energy บางอย่างที่เออเราก็ไม่ได้คิดว่า จะมีกับเขาขนาดนั้นตอนตอนแรกครับ
เราได้แบบถามเทคนิคเทคนิคการร้องของร้องเพลงจากพี่เขามาบ้างไหมคะ
ฮะก็มีมีคุยเรื่องเพลงครับผมแต่ว่าเอ่อเรื่องการพัฒนาของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ผมต้องทำเรื่อยๆเนาะก็เอ่อมีการคุยกันว่าแบบเออแบบเทคนิคถึงการร้องเพลงการแบบแต่งเพลงการเขียนเพลงว่าเออพี่เขาเป็นสไตล์ไหนเป็น type ไหนครับก็ช่วยผมได้เยอะเหมือนกันครับ
พูดถึงงานเพลงแล้วเนาะเราก็เพิ่งไปไปโชว์ร้องเพลงจากงานที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหมคะ
เอ่อ ใช่ครับเพิ่งกลับมาจากเอ่อโตเกียวไทย festival ครับผมก็เป็นงานที่ สนุกมากๆครับคือเป็นงานที่เอ่อเป็นของทางสถานทูตจัดนะก็ได้ไปเจอ เอ่อ ได้ไปเจอแฟนคลับญี่ปุ่นแล้วก็ได้ไปเจอทั้งคนญี่ปุ่นในแง่มุมใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดว่าแบบเออแบบไทยเราจะมีการจัดงานแบบนี้ด้วยเพราะว่าก็ต้องเรียนตามตรงว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้จักงานนี้มาก่อนจนได้ไปก็มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเป็นงานที่ดีเหมือนกันสำหรับทั้งตัววัฒนธรรมไทยและซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้วยครับก็ หวังว่าจะมีงานแบบนี้เรื่อยๆครับผมไม่ว่า เอ่อใครจะไปก็ตามเพื่อแบบเฮ้ยเผยแพร่ทั้งเพลงไทยทั้ง T-Pop ทั้งอะไรต่างๆครับ
แฟนๆที่ที่ญี่ปุ่นให้การตอบรับเรายังไงบ้างคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยแฟนญี่ปุ่นเป็นเอ่อ เป็นแฟนคลับที่แบบ support เรามากหน้างานแล้วก็ทั้งหลังบ้านด้วยมีทั้งมีทั้งส่ง food มีทั้งส่งนู่นนี่นั่นแล้วก็เอ่อจำนวนแฟนคลับที่มาและ energy ที่ให้หน้าเวทีเนี่ยคือเต็มร้อยครับนั้นเขามา เต็มร้อยแล้วเราก็ต้องให้กลับเกินร้อยครับ
เป็นการไปเอ่อกลับไปญี่ปุ่นคู่กับพี่ปอนเนาะว่าครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นครั้งที่สองครับใช่
นะได้กลับไปแบบเที่ยวไหนต่างกับครั้งแรกไหม
รอบแรกก็มีวันเที่ยววันสองวันครับผมแต่ว่ารอบนี้ด้วยความที่ time frame ผมติดสอบของมหาลัยครับก็เลยได้บินตามคนอื่นเข้าไปคืนวันที่สิบเก้าแล้วก็เช้าวันที่ยี่สิบก็คือขึ้นเวทีเลย แล้วก็กลับเลยครับ <laughs> ไม่ได้มีเวลาทำอะไรเลยก็ จริงแล้ว ที่เห็นอยู่ต่ออีกวันวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือเอ่อได้เดินสายสัมภาษณ์สื่อเนี่ยแหละครับผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวเลยเลยใช่ก็ก็เลยหวังว่าก็คุยกับพี่ปอนไปว่าแบบเออถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบเออแบบจัดทริปกันจริงๆจังไปเที่ยว เพื่อได้แบบไปเก็บในสิ่งที่เรายังไม่ได้ไปเก็บกัน ครับ
เรื่องอะไรคะที่อยากไปกัน
เออ เมืองอะไรที่อยากไปเหรอครับ คือผมอยากไปหลายเมืองครับผมอยากผมอยากไปแบบเส้นทางแบบเอ่อจากเหนือลงใต้ครับผมก็คือเริ่มจากฮอกไกโดแล้วก็ค่อยไล่ลงมาใต้เรื่อยๆอาจจะไม่สุดที่โอซาก้า ก็ไกลแล้วไม่ก็ฟุกุโอกะซึ่งไกลมากครับ
เออก็คือเราก็อยากชอบประเทศ
อุ้ยโทษครับ
ชอบประเทศญี่ปุ่น
อ่าใช่ครับก็อยากให้เขาสัมผัสด้วยเพราะว่าเขาไม่ ไม่ค่อยได้เที่ยวต่างประเทศด้วยครับผมก็เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นที่เราเคยไปแล้วแล้วเราชอบด้วยก็อยากจะพาเขาไปครับ
พูดถึงไปต่างประเทศต่างประเทศเราแฟนมงแฟนมีตแต่ละประเทศของเราครบหมดยังคะ
อ่ายังไม่ครบครับผมแต่ก็ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ฝากรอติดตามทางประกาศทาง ไอ จี ของพวกผมแล้วก็ทาง ไอ จี ของและทุกช่องทางของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ใบเป็นภาษานั้นๆหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ครับ <laughs> ตามนี้เลยครับไม่ได้ครับ
อันอันอันที่บอกได้คือกัน LOL ของเราเนาะยังไงแล้ว
อ่าใช่ครับก็ขายบัตรไปแล้วก็
แต่ละแต่ละงานซ้อม
หมดแล้วด้วยก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่กับวันที่ยี่สิบห้ามิถุนา
งานซ้อมของเราเป็นยังไงบ้างคะคู่เรา
ก็การซ้อมก็เริ่มไปได้ระดับหนึ่งแล้วครับผมก็บอกเลยว่าเอ่อด้วยความที่รอบนี้คนมันเยอะเนาะเอ่อจำนวนเพลงของแต่ละคู่มันก็เอ่อ จะน้อยจะน้อยกว่า feel fan fun หน่อยนะครับผมแต่ว่ารับรองว่าแต่ละคู่มีแต่ละอรรถรสมีแต่ละความสนุกเพราะว่าอย่างเช่นทั้งคู่ผมเองเนี่ยพอได้ซ้อมพอได้เห็นโชว์แล้ว นั่งคุยกับพี่ปอนว่าโห เออในเวทีนี่มันต้องมันมันต้องเดือดแน่นอนดังนั้นคู่อื่นก็ไม่แพ้กันครับจากที่ผมได้ไปลองแบบแอบส่องการซ้อมของเขาดูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันรับรองว่าคนที่ซื้อบัตรแล้วไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
คู่ของเรามีอะไรไปบัฟคู่อื่นเขาคะ
นะ
คู่ของเรามีอะไรไปบัฟคู่อื่น
คือคู่อื่นเขาอาจจะมีเอกลักษณ์แบบชัดเจนนะผมอย่างเช่นบางคนก็อาจจะไป way ตลกไปเลยหรือว่าบางคนอาจจะไป way แบบสาย perform ไปเลยผมว่า สิ่งที่คู่ผมสามารถทำได้คือให้ทุกอย่างในโชว์เดียวครับ
เออ
ให้ทั้งความจริงจังให้ทั้งความสนุกให้ทั้งความ joy ให้ทั้งความม่วนได้หมดเลย
เออ ล่าสุดเห็นมีรูปออกมากับคู่คนอื่นๆด้วยเป็นไงใช่ไหมจะมีการแบบว่า ทำอะไรนะเออสลับคู่กันไหมคะ
ฮะจะมีการสลับคู่กันไหมก็ก็คงไม่มีสลับคู่กันหรอกครับแต่ว่าจะมีการร่วมโชว์ดีกว่า
อ่า
อ่าคือมีการไป collab กับคนนู้นคนนี้ว่าแบบเฮ้ยฉันอยากทำโชว์แบบคนนี้ฉันอยากทำโชว์แบบนี้ซึ่งเอ่อพอมันก็อยู่กันสิบหกคนแล้วเนี่ยเอ่อแต่ละคนมันก็มีไอเดียก็ เอ่อมี โชว์ในหัวหลายอย่างครับผมที่แบบ เอออยากจะ ให้คนดูได้ดู อยากจะให้คนดูได้เอ่อ experience กันก็ฝากติดตามดูด้วยครับ เพราะผมผมบอกเลยว่าไอเดียของ สิบหก คนพวกเราเนี่ย สุดมากแต่ละอย่าง
อืมเอาฝากถึงแฟนๆเนาะออนไลน์ก็ยังซื้อได้อยู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมก็ออนไลน์ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับเอ่อทาง ที ที เอ็ม Live นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรไม่ทันนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ